โดนหลุดล่วงนะครับ
มาเสร็จรอตหลวง
นิกมานิดนะครับ น้อยเปิด โอ้โหไม่
ไม่ได้ลมลงเหรอ <laughs> ให้ลมไปลงไปกองอะไรวะ
เปลี่ยนตัวอีกคนนึงครับ
กองหน้าปะหรือว่าหลังวะ
อาดิดาสคนนี้
เออ
ที่กำลังลงไปเนี่ย
กลางกลางค่อยๆเปลี่ยนตัวแล้วเหรอ
หมายที่พงครับคนนี้ครับ
เปลี่ยนไปพี่ไม้สิ
แม่นสนุกครับเม็ดเท่าไหร่ครับ
เออไอ้ลมไปแล้วอ่ะลมเข้าเต็นท์แล้ว
มองไกลๆนึกว่า
เปลี่ยนนั่นแหละ
ทันนี่ครับนึกว่าทันนี่จะลิงฉันครับสับแล้วโยกสับแล้วโยก โอ้มาอีกแล้วครับนี่ครับเจ้าเซนกันอะไร เอาแล้วครับสีเงินเปลี่ยนตัว เขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวซีเนียลงมาครับ เจ้าบูเปิดขึ้นมานี่ครับ เอาแล้วครับพอเปลี่ยนตัวมาเริ่มจะ เอาจะเป็นสีเขียวอยู่สีเขียวลงมาหนึ่งสีเขียว เขี่ยมาแล้วจะเป็นอยู่ที่ ล็อกมาหนึ่ง ทันนี่สับแล้วโยกสับแล้วจี้สับแล้วจี้ นี่ครับล็อกมาอีกหนึ่งแล้วใส่ขวา
ไอ้เฮีย
โอ้โหเซฟไว้ได้ครับ
ใครเป็นโกอะ เดี๋ยวเท่ไอ้เฮียเหนียวเว้ย
เปิดมาอยู่ที่เจ้าน้ำเจ้าน้ำนี่รูปร่างสูงใหญ่
ไอ้เฮียป่อเหนียวจัด
ไม่จับด้วยครับ ก็เป็น counter attack ครับมงส่วนไปเลยครับโอ้โหสกัดที่บอลนะครับลูกนี้ ขอโทษกันด้วยครับจังหวะโฟลทูนะครับเพื่อนไม่ตั้งใจนะครับ
ไม่แดงอะ
เป็นสีเขียวได้ทุ่มครับ
เขียวทุ่มครับทุ่ม
สีเขียวทุ่มย้อนมาที่เจ้าตูน เจ้าตูน
พี่ตูนสีอะไรวะสีเขียว
โอ้โหเจ้าบูนี่คล่องมากครับแหวกมาสองแต่ไม่ผ่านเจ้านิก เจ้านิก ก็เอาแล้วมาเสียบอล โอ้ย ดิ้นไปแล้วครับกรรมการมองไม่เห็นครับกรรมการอยู่ไกลนะครับ
กูฟุกใช่ไหม
เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานะครับลูกนี้ น้อยนำท่อมเปิดขึ้นมา
น้อยน้ำท่อมวะ
จะตีนดักได้ เอา เป็นไม้ครับ ไม้แม่นสนุกครับ
โอ้โหย
ขึ้นมา หวังจะให้เซ็น วันนี้
เชียร์เครื่องร้อนเลยว่ะ
อึ๊บ ทำอะไรเนี่ย ให้มาที่ เจ้านิกล็อกมาหนึ่ง เจ้านิกให้มาโอ้โหไม่ถึงเจ้าเซนแล้วมาอยู่ที่เจ้าไม้แม่นสนุก มาอีกครั้งเจ้าหมายใส่ขวาโอ้ยแล้วอยู่ที่เจ้าเซนเจ้าเซนล็อกมาหนึ่งยังไงเจ้าเซนเจ้าเซน
ไม่ได้ส่วนนะประตู
แน่นนี่คืออะไรแน่นนี่เสื้อหรือเสื้อหรือกองหลังเสื้อก็เริ่มแน่นแล้วนะ กองหลังแน่นนะ เป็นสีเขียวได้ทุ่มครับ โอ้เจ้าบิ๊กกันได้แล้วโอ้โหยาวไปหน่อย ยิงเฉือน